อ่ะครับ เอาส่งสูงแล้วปะเนี่ย
เอาลุงสงก่อนเลย ก็ก็แค่นั้น เอา
ต่อไปพลอยจะ
เอาลุงพลเป็นคนลดตรงพาน ถ้า YouTube จะลดแต่นี้ก็ลดสององค์ข้างนะครับ เพราะน้ำมันจะท่วมเนาะ
ลดเลย
เอาเลยนะ โอ้อาจารย์
รู้ว่าเข้าใจ ครับผม ไหน
เดี๋ยวลอง
ตามผู้เฒ่าผู้ใดเฒ่าครับครับผม
เออจะว่าคนได้เพิ่นเครียดเด้อว่าคนได้เฒ่า ใส่แมส ใส่อยู่ครับ
กล้องผมนี่เสียดาบทุกคนได้ผู้ใดที่เข้ามา
รบกวนให้ทุกคนใส่แมส
พระ พระที่นำมาส่งวันนี้นะครับเป็น
ไอ้ดำทำไมไม่ใส่แมสไอ้ดำ
จำลองของพ่อใหญ่
ไม่ใส่แมสเลยครับไอ้ดำครับผม กดหยุดได้นะครับไอ้ดำครับผม
แล้วก็
แล้วคุณก็ไปใส่แมส
กำลังมาสิไปเอาจะเป็นพระ
กำลังมาสิไปเอา
อังคารเพน
อ๋อน้องนุ๊ก
พระอังคารเพนอายุร้อยปีนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นพระ เอกษัตริย์นะครับ ที่เป็นสีดำนะครับพระเอกษัตริย์นะครับ ส่วนพระที่อยู่ซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นพระหยกนะครับหินหยกที่นำมาจาก เพื่อนบ้านนะครับ
ได้หรอ
ปางมันวิชัยนะครับ
นึกว่ามันหมุนอยู่ห้าลงไง
สงพระก็พยายามสงให้ต่ำกว่าไหล่ลงมาเด้อ ค่ะ ครับผม จ้า มีอย่างหนึ่งนะครับที่สรงน้ำคือหยาดน้ำ
หงายมือหยัดน้ำ
เด้อนะครับ
เหรอ
ต่อไปเวลาเราไปส่ง
อ๋ออัดคลิปได้แล้วก็
ครับต่ำกว่าบ่านะครับ
แก้
ลดเสียงเด้อ เพราะว่า เป็นตัวแทน พุทธศาสนานะครับถ้าเราไปลด ลงมา ค่อยแอด เดี๋ยวจะดู
ไหนพี่โจ้ ของพี่โจ้ทักน่ะ
พี่โจพี่โจแน่นอน
ถ้าเราจะลดลงมา
มาไงกันนี่
เอาเอาพี่ก็ร่วมเห็นกันบ่
บอก
เป็นพระอะไรบ้าง
ผมไปสกลมาที่นี่
อ๋อ
พระพุทธชินราชนะครับ ก็จะเป็นพระอังคารเพ็ญ ครับ
นางรำคนกับสิมาลำนี่เนาะแต่งตัวมาเรียบร้อย
พระอังคารเพ็ญอายุร้อยปี
เออ
มาลำถวาย
นี่ไง น้ำมนต์เตรียมตัว
อ่าน้องน้ำมนต์เตรียมตัวแล้วเรียบร้อย
สลัก
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พี่อ้อจะยื่นใบสมัคร จะยื่นใบสมัครขอเข้าร่วมแก๊งจำปาไม่รู้ว่าเขาจะรับไหมแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ก็จะมีปางมารวิชัยสององค์ ชินราชกับพระหยก พระหยกก็ได้ได้มาจากเวียดนาม เวียดนาม
พระพระที่พระอยู่
หินมาจากเวียดนามแล้วก็ทำแกะสลักจากเวียดนาม
ต่อเลยครับไปแล้วครับไป
ถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้า นะ ทำไมต้องถอดรองเท้าสื่อถึงพระแม่ธรณีเราเหยียบพื้น
เราค่ะมาอยู่บ้านลุงพลกับป้าแตนนะคะเป็นบ้านหลังนี้สวยมากเลยค่ะและอันนี้คือลุงพลนะคะ นี่นะคะจะเป็นลุงพลนะคะ
ถ้าลุงไม่บอกนะเกิดก่อนลุงแต่ละว่า กดยังอ่ะ กดถ่ายยังอ่ะ
ต่ำกว่าเสีย
กดถ่ายรูปนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ กดถ่ายเลยค่ะแล้วค่อยบรรยาย มันเต็มเหรอคะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
อ๋อค่ะ
เอาคนสวยคนมาเมื่อไหร่
นี่ไง บรรยายเลยทีนี้ ถือมือนิ่งๆเอามือนิ่งๆอ่ะบรรยายทีนี้บรรยายเลย
พี่อ๋อกลับโคราชเราบอกพี่อ๋อ
พี่อ๋อกลับไปแล้วครับเมื่อกี้ลุงไล่กลับบ้านไปแล้วครับ
ไหนแล้ว พี่อ๋อไหน
โอ้ยส่งหอยก็หมุนดูเถอะ
มานั่งบอก
หยาง
ไปพันย่างไปพันเต้นน้ำตาพร้อมสิ ตาพร้อมด้วยเหรอ ตายแล้วตายแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์ลูกเราเอาไปน้ำ
พวกเดี๋ยวว่ากันไปใส่เบิร์ดพวกเจ้า
มาแต่ฝนตกคุณแม่ จ้ะมาหอดฝนตกไล่แลนเขาบ้านลุงเกือบบ่ทัน
ช่องไหนลูก ช่องไหนคะน่ะ อ๋อช่องหนูเองเหรอ
ปัดทู
ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ
มีคนจองยังครับนี่
มีคนจองยัง
มีคนจองยังครับ
ยังค่ะ
มีคนจองไม่รู้สะใภ้ยัง
เงียงค่ะเงียงกล้องเงียงค่ะกล้องเงียง
มีคนจองไม่รู้สะใภ้ยังลูก
กล้องเงียง
ฮะลุงจองได้ไหมนี่
บ่ได้
แม่บ่
บ่ได้
จองมะขามต้นนี้บอก เป็นหมากเป็นดอกอยู่
แต่งตัวน่ารักจังนี่ โอ้จำมา
นางลำตัวน้อย
ลูกใครครับนี่ไหนคนไหนแม่ครับ
หนูนี่แหละแม่เขา
นั่นไงคนอยู่ข้างหลัง
ใต้ลำตัว น่ารักจัง
ใครน่ารัก
ไปแย่
หนูกินเลยลูก
เราสิจองเด้พี่อ๋อเราสิจอง
ฮะ
จองให้เป็นลูกไผ่ พี่อ๋อจะจองให้เป็นลูกสะใภ้
ผมมีลูก
เห็นไหมน่ะยูทูบเบอร์ตัวน้อยเห็นไหมคะทุกคนค่ะทุกคนดูนะคะนี่ยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะคะตอนนี้กำลังบรรยายเลย <laughs> น่ารักจังเลยค่ะ
ทำถ่ายทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ชื่อน้องอะไรนะคะ
น้องพีทค่ะ
อ๋อ น่ารักมากน่ารักมาก
นั่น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 
น้องนิวยัง
แอบอ้าง
เพื่อนแอบอ้าง
แอบอ้างกันดิ
ฮะเอาบ่ บ่ข่อยกล้าว่าข่อยสิไปเฮ็ดเอาแบบนี้นะ
เฮ็ดเนียนเลย
เฮ็ดเอาจังไดเนาะจังสิได้แบบนี้บัดนี้
อะไรนะลูก อ่าดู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 น่วมไปถ่ายคุณลุงนี่ลูกทำไมทำไมกล้องมัน
มันปิดมันปิดเคสเคสปิด
บังอะลูก
เอาเอาถอดเคสออก
หนูต้องถอดเคสออกลูกเดี๋ยวแม่ก็ต้องจับไว้นะลูก
ยูทูบเบอร์ตัวน้อยเห็นไหมคะทุกคนค่ะน่ารัก
ไม่งั้นหนูก็ต้องจับไว้แน่นๆอย่างนี้ลูก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วพี่ชิดกำลัง train ยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะคะ
อ๋อถ้างั้นหนูหนูก็ต้องหนูก็ต้องถอดออกอะลูก ถอดออกได้ป่ะ
อ่า train เป็นเป็นพี่เลี้ยงให้หน่อยค่ะพี่ชิดขา
อันนี้โทรศัพท์แม่มาแล้ว
พี่ชิด พี่ชิด
น้องน้องมีน้องมีช่องน้องมีช่องว่าอะไรลูก
ช่องด้วยเหรอคะ
อ๋อ
น้องมีช่องของตัวเองด้วยเหรอยังค่ะ
ถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปแล้วก็ลงอัพลงเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เก่งพี่ชิดเป็นพี่เลี้ยงให้
ส่วนใหญ่น้องเขาจะรำอยู่ที่กับปูมหาเทพ
อันนี้อันนี้น้องรำอยู่ไหนนะครับ
รำอยู่กับปูวัดปู
วัด
สวัสดีค่ะพบกับหนู
สำนักสงฆ์ศิลาทองตำบลงิ้ว ปักธงชัยอ่ะ
อย่าพยายามให้น้องอย่าให้อย่าพยายาม
โคราชบ้านเดียวครับ
อย่าพยายามให้น้องก็พูดนะครับ ถ้าพูดแล้วคุณช่องคุณจะปิวด้วยครับช่องปิวเลยนะครับ อย่าเลยครับเด้อ
ติดแดงนะครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีน้องไม่มีช่องค่ะ
ไม่ช่องเราอ่ะใช่ช่องเราไหมช่องพี่ป่ะครับ นั่นแหละครับ
ไม่มีช่องค่ะ
อ๋อยังไม่มีช่องไม่เป็นไรครับ
อันนี้ถ่ายไว้เฉยๆนะครับนั่นน่ะลุงพลอยู่ข้างหลังแล้วลูก
เดี๋ยวน้องกำลังน้องกำลังจะเป็นน้องกำลังจะ
น้องน้องกำลังหัดเป็นยูทูบเบอร์
ใช่ใช่กำลังฝึก
ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีช่องไม่มี
เปิดเลย
อันนี้คือลุงพลนะคะ
อ๋อ น้องไม่มีค่ะ น้องไม่มี
ไม่มีนี่น้องอันนี้น้องถ่ายคลิป
นี่เลยน้อง
อ้าวใครยังไม่ส่งครับ
น้องถ่ายคลิป
ส่งเสร็จแล้วเราจะได้ไปดูน้องล
น้องไม่มีช่องค่ะ น้องจะรำตาม
อ้อยังไม่ได้ส่ง
งานบุญงานกฐิน งานพระป่าวัดปู่ค่ะก็ตอนเขารำสี่ขวบไงเขาเล็กแล้วไปเอาเข้ามา
ำแล้วพี่นัทคนอื่นเขาจะขอบายไม่ได้บายน่ะเนอะน้องอ้อน่ะเมื่อกี้บายแทนใครน่ะ ย่างกับใจที่ขาดตายใส่แม่นี่แหละครับเพื่อน
หายใจไม่ออก
ไปเอาบันไดสูงมาได้ไปไปจม
บ่จมดอกมันกลายเวลาจมแล้ว วันนี้จะไม่จมไม่ไหว
อ๋อมื่อนี้บ่จมนะ บ่จมบ่จมฮะบ่จมแต่แต่ไรคนเมื่อบ้านนะครับผมคนที่ถึกไรกันฮะในเมื่ออยู่ครับผม
เมื่อมาได้แล้วเมื่อมาทันแล้ว
เมื่อมาทันแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือน เมื่อมาทันแล้วแล้วพูดมาได้ไงแบบบ้านไผ่บ้านมัน
เออ เจ้าก็ไปส่งอยู่บ้านเจ้าตัวตี
ยามาอะไรเยอะ ยามาอะไร
หมอขอยันจะบ่ได้ยิน
นี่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 
นี่นี่คนสวยคนสวยคนสวยนะครับนี่ถ่ายลุงเลยครับถ่ายลุงเลยครับ หล่อเปล่าลุงหล่อเปล่า ลุงหล่อโอ้หล่อ
ลุงหล่อไหมลุงหล่อไหมเนี่ยลุงข้างๆลุงคนหล่อ
คนนี้หล่อไหมลูก คนนี้หล่อปะ
ไม่หล่อ
ไม่หล่อนะลูกไม่หล่อใช่ไหม
ค่ะ
ไม่หล่อไหมไม่หล่อน้องพยักหน้า
ยังค่ะยังไม่ได้เตรียมตัวมาลำเดี๋ยวต้องมาสมัครซะก่อน ต้องต้องสมัครต้องสมัครเป็นเป็นนางรำก่อนเขายังไม่รับ <laughs> ยังไม่ได้สมัคร เดี๋ยวจะมาสมัคร พี่อ้อจะมาสมัครที่บ้านกกอกเป็นนางรำ อ๋อ สวัสดีค่ะ
ช่องอะไรนะคะพี่
อ่าช่องหมอลำคู่ขวัญนะคะ
โอเค
ค่ะฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาสมัครเป็นนางรำบ้านกกอกค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ลุงปั้นสักคนนะอย่างเงี้ยลุงนะ เนี่ย พอแล้ว ลุงร้องพอเลย ลุงร้องพอเลย กลมๆนี่แหละลุง
หมดแล้วค่ะแม่จำลอง เราต้องไปปริ้นให้แล้วค่ะแม่แม่จำลองโอ้ยังยังแม่จำลองยังไม่ได้ เหลือแกนั่นแหละที่ยังไม่ได้เพราะว่า
ปิดปากเลยหนูไม่ใส่แมสอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็สรงน้ำพระที่หน้าบ้านลุงนะคะ ที่ลุงได้นำออกมา ก็ขอให้เป็นสิริมงคลนะคะสำหรับวันปีใหม่ไทยนะคะ สรงน้ำพระนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล นะคะ วันปีใหม่ไทยแล้วนะคะขอให้ทุกท่านนะคะที่กำลังชม คลิปนี้นะคะขอให้มี ความสุขสมหวังในปีใหม่ไทยนะคะขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ครับผมตอนนี้พี่อ๋อกำลังเดินเข้าไปนะครับเดินเข้าไปนะครับเดินเข้าไปนะครับไม่รู้จะเดินเข้าไปทำอะไรนะครับเพราะว่าเขาบอกให้กลับบ้านไปแล้วนะครับผมแล้วพี่ยังไม่รู้สึกอีกเหรอพี่
งานบุญงานบุญ
อ๋อ
ปล่อยวางปล่อยวาง
อ๋อปล่อยวางนะงานบุญปล่อยวาง เอาละครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ยูทูบเบอร์นะครับผมดูนะครับบอกให้กลับบ้านก็ไม่ยอมกลับนะครับตอกย้ำเข้าไป
จะได้ลูกสาว
อ๋อจะได้ลูกสาว
จะได้ลูกสะใภ้
เอาไปเลยครับเฝ้าตัวไอ้
คนเบิร์ดหรือเปล่าครับคุยไปตรงอีกบ่ครับ
นี่อยู่คนรอมานั่นไอ้สงอยู่ เพิ่นกะเอาเอาใส่ยามเอาเนี่ย
ไม่ไปถ่ายน้องเขานะเขาทำลำนะ
เขาจะลำกันแล้ว
จะลำเลยนะครับ
ค่ะ
ทำไมก็ใส่เสื้อมีตัวตัวคุณแพงเนี่ย
ตอนนี้นะคะคณะนางรำก็
ชักปล่อยแล้วนี่ชักติขาแล้วนี่
มาครับมาหลายเดี๋ยวผมส่งเดียวครับพี่น้องเนาะไม่ได้ยังไงผมส่งให้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปดูเขารำกัน
ไปดูน้องลำ
ไปดูน้องรำกันนะคะ
กาบาผมนี่ปล่อยไปเหมือนพักกันไปบ้านน้องล้ำไปไปอยู่ตรงผู้เดียวไปเนาะ
เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้ว่าจะส่งผู้เดียวอาย
ตอนแรกไปบ้านยังไงเปิดกระยางอายพุ่นไปบ้านน้องล้ำพุ่นเด้อ
เฮ้ยเมื่อกี้เราลืมเราลืมเราลืม
มาเด้อ
โทรศัพท์ป้าแตนมีถ่ายคลิปไหม
ไปดูน้องเขาร
สวัสดีครับพี่มิยุกิเป็ดอร่อยมาก
แล้วเขาบอกเอาไปตั้งตัวหนึ่งคนเดียวพี่นี้
ใครใครบอก
มาเอาสามสี่รอบ
ำอืม
ถ้ามันมีพญานาคเพียงอะไรมันก็รำได้หมดอ่ะ
นะคะ วันนี้นางรำของเรากำลังเตรียมตัวนะคะ
เห็นแล้วค่ะกระเป๋าไม่ได้
บรรยากาศ บรรยากาศร่มรื่น ชื่นมื่นเย็นสบายดี <laughs> เพราะว่าฝนตกเสร็จใหม่ๆ
ที่ยังไม่มา ที่
อืม
ใครเนาะ ที่คุณแม่
นะคะทุกคนค่ะองค์ปู่ สาธุค่ะปู่ลูกมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นางรำกำลังเตรียมตัวกันนะคะ
พี่จะเพลงนี้เพลงของปู่ปั๊ม
กันค่ะ อธิษฐานจิตกราบไหว้องค์ปู่นะคะ
เอ็นเลิกกันไม่ได้เอา เน็ตหมดบ่มันมีหูจักว่ามันเป็นเพนเหรอจ้า บ่ เอ็นเลิกมันยังลงได้บัด หมุนอยู่นี่เอาเอ็นท่านเนี่ย เอาลงอยู่นี่มัน
นะคะ ตอนนี้ลุงพลก็มาเตรียม ดูน้องๆลำนะคะ น้องน้ำมนต์จะลำ อืม
เพราะว่าแค่ใส่ตัวแต่งเสื้อสวยนะเนี่ยวันเนี้ยเนี่ย
ฮะ
ใส่เสื้อสวยนะเนี่ยลายดอกเนี่ย
ตัดเองนะเนี่ย
ฮะ
ตัดเองหมดเจ้าค่ะ
อืมสวยค่ะแม่ สวยจังเลยค่ะ
เพราะว่า ไม่มีจะซื้อ
ไม่ต้องฮะ
เอ้าหุ่นเราใหญ่เออไม่มีคนซื้อไม่ได้
แล้วตัดตั้งแต่กรุงเทพเหรอ
ตัดกรุงเทพไปหลายชุดแล้ว วันนั้นเข้าไปก็เพิ่งเอามา
แค่สงกรานต์การสงกรานต์นะแต่ง ดอก
อืม
สร้าง เอฟ ซี ไว้
สวย
มา มาหาโทรศัพท์
แม่จำลองก็แต่งตัวสวย สวัสดีค่ะแม่จะฟ้อนกี่โมงคะ
เดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอ
เอาแล้วอ้อไม่ไปแต่ง
ยังค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอ้อต้องยื่นใบสมัครก่อนถึงจะเป็นนางรำกกอกได้
อันนี้ไงเขาไม่ได้มาลำให้อ้อเหรอ
เดี๋ยว เออยังค่ะยังยังยังค่ะยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาสมัครแก๊งจำปาอยู่
ก่อนใช่ไหมคะ
แม่แม่จำลองแต่งตัวสวยมากนะคะ ทุกคนค่ะ สวยมาก นางรำ อันนี้น้องน้ำมนต์ เตรียมเตรียมค่ะ เตรียมตัวนะคะ เตรียมรำหน้าองค์ปู่นะคะ
แล้วก็เป็นเพื่อนกับน้องหนูนานาคี
เอามาเอามาเอามานี่
จับกัน
ไม่มีค่ะ
เพลงอะไรครับ
เพลงพ่อปู่ที่โต
โอ้ยเต็มเลย
เต็มเหรอ
แดงหมดเลยนะ
เพลงอะไรนะ น้องรำได้เพลงนี้น้อง
แสดงว่า
แสดงว่ามีลิขสิทธิ์ใช่ไหมแม่เพลงนั้นอืม
เรียกแม่นะ เรียกหาแม่เลย เกิดยังอ่ะ ไปเพลงอ่ะ น้องก็ลองได้ผลนะ
นี่เป็นแล้วมาเอาด้วยแต่ว่ามันจะมือมันเหรอ
เดี๋ยวเราจะมาดูน้องเขารำกันนะคะ
รำเพลงปู่นะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ย รัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหวผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปูเอ้ยหมอลำใส่ทำปูเอ้ยปูเอ้ยละปูเอ้ยปูเอ้ย ท่านเอ๋ยออสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขโนละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ยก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  ยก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 
สุดยอดน่ารักมากค่ะ